สวัสดีต้นเช้าๆครับพี่น้องลุงทองกับพามา เยี่ยมชม ทงไฮทงหน้าคือเก่าครับผมตอนเช้าๆเนาะมื้อนี้อากาศ กะค่อนข้างที่เย็นสบายดีพี่น้องมื้อคืนกับประมาณ6 ทุ่ม นะครับผมฝนเพิ่นก็ได้ตกลงมายังพื้นที่เขตหมู่บ้านชุมชนของลุงทองเนาะกะ ถือว่าหนัก หนักในรอบปีเลยพี่น้องเนาะครับผมแต่ก็บ่ดน แต่ก็เฮ็ดให้มีน้ำไหล ในลำห้วยในทุ่งนาเฮากะหนักพอสมควรอยู่เนาะครับผมนี่ เนาะครับผมนี่ ลุงทองก็ได้มาเปิดเนาะครับผมมาเปิดมาเอากระสอบทรายออกเนาะพี่น้องเนาะ เปิดเพื่อระบายน้ำออกไปเนาะครับผมเพราะว่าน้ำไม่แห้งพอสมควร เนาะครับผมจักสิมีปลาบ่ดอกพี่น้องลุงทองก็ได้เอาไอ้ผาแงงเขียว นี่มาตรงรองรับไว้เนาะครับผม หาเผื่อว่ามีปลาซิวเนาะพี่น้องเนาะ หามีปลาซิวมาพอได้เอาไป หมกไปก้อยเนาะพี่น้องเนาะก็ลองเบิ่งลุงทองก็ใส่ไว้เมื่อกี้นี่เนาะครับผม น้ำก็ ค่อนข้างที่หลายอยู่ในรอบ ปีนี้เนาะครับผมพี่น้อง กันว่ามีห้วยมีลำน้ำใหญ่ๆอยู่ข้างบนก็คงจะมีปลาอยู่พี่น้องแต่อันนี้ก็บ่มีเนาะครับผมข้างบนก็บ่มีน้ำไอ้บ่มีลำห้วยเนาะครับผมมีแต่ ไอ้ ปลา เนาะครับปลาแล้วก็ ล่องน้ำมาจาก ไอ้ภูเขาเนาะพี่น้องเนาะกับบ่มีปลามีหยังมาดอกพี่น้องเนาะครับผมแต่ก็ลองเบิ่งเนาะครับผมพี่น้อง เช้านี้ก็ อากาศเย็นสบายเนาะครับผมหลังจากเมื่อคืนฝนก็ได้กระหน่ำลงมาหนักพอสมควรอยู่ เนาะครับผมพี่น้อง ลุงทองก็พามาเยี่ยมชม ตอนเช้าๆกันเนาะครับผมลุงทองก็สิพายาง เนาะครับผม เมื่อวาน ลุงทองก็ได้ปล่อยน้ำออกจากทุ่งนาของลุงทองพอดีเนาะครับผมฝนใหญ่ก็มาพอดีเลย <laughs> ฝนใหญ่มาพอดีเลยน้ำเต็มคือเก่าพี่น้อง เนาะครับผมนี่ น้ำเต็มป้อล่อเลยเนาะครับผมเพราะว่าเพิ่นลงมาจากภูละพี่น้องทางป่าอ้อยเพิ่นละเนาะครับผมสูงๆจาก ภูเขามาเพิ่นละเนาะครับผม มาเรื่อยๆรวมกันมาเรื่อยๆก็หลายขึ้นเนาะพี่น้องเบิ่ง เต็มทุ่งนาลุงทองเลยป่านี่บ่ต้อง ไอ้ปิดกันเอากับบ่อึดน้ำแล้วพี่น้องหลายโพดป่านี่เนาะครับผมเมื่อวานลุงทองก็ได้ ปล่อยออกแห้งหมดแล้วพี่น้องมาอีกก็เต็มอีกคือเก่า <laughs> นะครับผม นี่ นะครับก็ อุดมสมบูรณ์กันด้วยน้ำเมื่อคืนนี่พี่น้อง นะครับผมนี่งานนี้ของลุงทองก็เต็มน้ำขาวผุเลยพี่น้อง นะครับผมลุงทองว่าที่ ปล่อยให้เพิ่นได้รับแสงแดดแน่ครับ บ่ได้รับแสงแดดเลยพี่น้องมาท่วมอีกคือเก่า <laughs> อ่ะกันบ่ตกมาอีกมือหนึ่งสองมือกะแห้งแล้วละพี่น้องนะครับผมแห้งอีกนะครับผม เพราะว่าเขตบ้านลุงทองเพิ่นเป็นเขตไอ้ พื้นที่หน้าขันบันไดเนาะพี่น้องเนาะน้ำมากอะแป๊บนึงก็ท่วมแป๊บนึงก็หายไปแล้วเนาะครับผมก็ถือว่า บ่ได้เสียหายในการฝนตกหนักเนาะครับผมเขตหมู่บ้านลุงทองเพราะว่าบ่มี พื้นที่ที่เป็น ร่องน้ำแห้งเนาะครับผมก็เป็นมีแต่ลำห้วยก็ระบายน้ำกันได้ดีพอสมควรเนาะครับผมพี่น้อง ก็บ่เคยท่วมบ่เคยเสียหายเนาะครับผมสิเสียหายในกับภัยแล้งเท่านั้นเนาะครับผมพี่น้อง ทั้งเขตบ้านลุงทองโอ้ยเขาอันนี้ก็ หล่นอยู่ในทุ่งนาของลุงทองก็ออกห่วงแล้วพี่น้องนี่ เนาะครับผมเขาก็ขอ15ของลุงทองที่ใส่ปีที่แล้วเนาะครับผมเพิ่งก็ออกห่วง ไอ้ที่บ่ทันออกห่วงก็คือเขาหอมสยามเนาะครับผม เขาหอมสยาม ออกมากับบ่เหลือนกหรอกพี่น้องนกหลายแห้งข้าวเหนียวลุงทองบ่ได้เกี่ยวเลยนกลงลุ่มกิน <laughs> นะครับอ่ะกับบ่เป็นหยังเนาะครับผมแก่ต้นไม้พี่นาเนาะ เต้าไทย นะครับผมเพราะว่าเขาออกห่วงใบแล้วเพิ่นบ่มีหมู่พี่น้อง บ่มีหมู่บ่มีเพื่อนกะนกก็เลยลงมาลุ่มกินอยู่บนเดียวกะ บ่ได้เกี่ยวเนาะครับผมพี่น้อง บ่ได้เกี่ยวก็เสียดายอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เขากว่าสิได้มาเป็นเม็ดเป็นห่วงกันนกก็เอาไปกินก่อนหมดแล้ว <laughs> โอ้หล่นคู่ขนาเลยพี่น้องเมืองน้ำ เนาะครับผม กับประมาณนี้แหละครับผมลุงทองเอามาฝากตอนเช้าๆเนาะครับผมฝนตกเมื่อคืน6 ทุ่มหนัก ที่สุดในรอบปี 68เนาะพี่น้องเนาะในเขตชุมชนของบ้านลุงทองถ้าเบิ่งแต่ว่าเพิ่นจะมีอีกบ่ เนาะครับผม กะ ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับผมพี่น้องนะครับผม ลุงทองก็จะได้มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆเนาะครับผม จนได้เก็บเกี่ยวกันพุ่นละเนาะพี่น้องเนาะ ขอสวัสดีเพียงส่ำนี้ครับผมร่ำรวยเงินทองกันทุกคนครับสวัสดีครับ